วันนี้จะพาชมบริเวณที่เลี้ยงเต่าบกรอบบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่วางพวกอุปกรณ์แล้วก็อาหารเต่าบกค่ะ หลักๆก็จะมีเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นค่ะ แผ่นวัดรังสี UVA UVB นะคะ มีอาหารเต่าบกค่ะ ก็จะเป็นเล็บแคล มีที่ฉีดกันยุงนะคะ มีอาหารที่มันมีสูตรแคลเซียมนะคะ แล้วก็มาซูริสูตรใหม่ น้ำยาฉีดทำความสะอาดค่ะ ชั้นล่างก็จะมีพวกอาหารที่ซื้อมาเป็นกระสอบนะคะ ก็เอามาแบ่งใส่ลังไว้ มีอาหารรสผลไม้ แล้วก็มีสายวัดเพื่อชั่งน้ำหนักนะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่วางของเช่นกันค่ะ กระปุกนี้จะเป็นกระดองปลาหมึกบดนะคะ เอาไว้ผสมเพื่อเสริมแคลเซียมค่ะ จะมีน้ำเปล่า 2 ขวดเอาไว้ผสมอาหารเม็ดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกล้อง 1 ตัวนะคะ โดยใช้เสียบชาร์จกับ power bank นะคะ อันนี้ไม่ได้เดินสายไฟไว้ เพื่อส่องบริเวณหน้าบ้านนะคะ เผื่อกรณีที่มีเต่าหงายท้องนะคะ จะได้กลับมาช่วยทันค่ะ อันนี้ก็จะผสมอาหารไว้นะคะสำหรับเช้านี้ ด้านล่างก็จะเป็นอาหารเม็ดหลากหลายยี่ห้อนะคะ เราใช้ผสมผสมกันหลายยี่ห้อพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำยาเด็ดตอดเอาไว้เช็ดทำความสะอาดบริเวณในกรงด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ทิ้งไว้ แล้วก็จะมีพวกแปรงกรรไกรแปรงสีฟันเอาไว้ทำความสะอาดอาบน้ำ มีถุงขยะ ส่วนบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะมีทิชชู่เอาไว้เช็ดตัว มีกล้องส่องตรงเข้าไปในกรงนะคะ เสียบกับ power bank เช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีพวกครีมคีบนะคะ เอาไว้คีบอึ แล้วก็จะมีถาด มีน้องเป็ดเหลือง ไม่รู้เอาไว้ทำไมนะคะ แล้วก็มีที่ทากันยุงเหมือนเดิม ส่วนครีมนี่ครีมคีบอันนี้นะคะ ซื้อไว้เอาไว้คีบพวกคางคกกับกบค่ะ เวลาหน้าฝนนี่มันจะโผล่มาเยอะมากค่ะ ไม่กล้าจับนะคะ แต่ก็คีบออกไปนะคะ มีถังขยะด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณกรงนอนนะคะ จะปิดนอนทั้งหมดเลยค่ะ ด้านข้างนี้จะเปิดไม่ได้นะคะ แล้วก็จะเปิดได้เฉพาะแค่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ข้างบนก็จะมีขึงสแลนไว้นะคะ กรองแดด นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านแดดค่อนข้างร้อนค่ะ อันนี้จะมาเปลี่ยน power bank นะคะ หลักๆก็จะมีใช้ power bank 2 ก้อนนะคะ ก้อนแรกก็คือ สำหรับสายที่มันเป็นสายสีดำนะคะ จะเสียบพวกพัดลมแล้วก็ ที่ เขาเรียกว่าอะไร เครื่องช็อตกันยุงอะค่ะ อันนี้จะเป็นสีดำ ซึ่งตอนเช้านี้เราจะไม่เสียบ power bank ในส่วนนี้นะคะ เพราะเราไม่ได้เปิดใช้ ส่วนสายสีขาวจะเป็นกล้องวงจรปิด 2 ตัวนะคะ ก็คือจะมีอยู่ในบ้าน 1 ตัว แล้วก็ จริงๆอยู่ในบ้าน 2 ตัวแหละค่ะ แต่เวลาเปิดประตูออกมานะคะ อีกตัวหนึ่งจะเอาไว้ส่องนอกบ้านค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกรงนะคะ ปกติก็จะเปิดกรงตั้งแต่ 6:30 ถึง 7 โมงราวๆนี้เลยค่ะ เพราะว่าต้องตื่นเช้าบางทีต้องออกไปทำงานนะคะ แต่ว่าเต่าที่บ้านตื่นกันเช้ามากเลยค่ะ โดยเฉพาะลาเต้ แล้วก็จะมีโอเลี้ยงกับโกโก้นะคะ ที่เปิดประตูปุ๊บส่วนใหญ่ก็จะวิ่งออกมาทันทีเลย วิ่งออกมาก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ หิวค่ะ วิ่งตรงไปที่หญ้าก่อนเลย เพื่อไปกินหญ้า ซึ่งหญ้าบริเวณด้านข้างนี่ก็ ไม่เหลือแล้วนะคะ โดนกินหมดเกลี้ยงแล้ว อันนี้หลักๆตอนเช้าก็จะเปิดประตูพับออกมาอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ลาเต้ก็ออกมาแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะมีของมาให้กินนะคะ แต่พอไม่มีให้กินลาเต้ก็จะงับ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 หญ้าไปทั่วเลยค่ะ ส่วนที่เดินออกมานั้นนะคะ อันนั้นคือน้องโกโก้นะคะ โกโก้ก็ชอบอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ค่อยชอบอยู่ในกรงเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะคะ ที่เปิดประตูออกมาหนึ่งข้างแล้วค่ะ โดยพอเปิดประตูปุ๊บนะคะ ลาเต้โกโก้โอเลี้ยงก็จะเดินมาบริเวณตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะกินหญ้าตรงนั้นจนโกรธหมดแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดบานพับ ส่วนนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้จะเปิดได้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าครึ่งบนเราผูกกล่องเอาไว้ใส่ power bank ไว้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาชมข้างในกรงนะคะ ข้างในกรงหลักๆก็จะมีพัดลมอยู่2ตัวเอาไว้เปิดระบายอากาศนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องช็อตยุงนะคะ แขวนไว้อยู่ อันนี้ก็จะมีแบตในตัวทั้งหมดเลยนะคะ แต่เราก็เสียบ power bank ชาร์จไว้ พัดลมนี้จะปรับระดับได้ 3 ระดับนะคะ ความแรง แล้วก็จะมีสวิตช์สำหรับเปิดไฟด้วยนะคะ ตรงกลางไฟมันก็เหมือนจะมีทั้งหมด3เลเวลนะคะ เอาไว้ส่องสว่างนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มเอาไว้ตั้งเวลา 1 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง เพื่อที่มันจะได้ปิดเองได้ค่ะ ส่วนนี้ขออนุญาตปิดที่ช็อตยุงก่อนเพราะว่าเช้าแล้วก็จะเห็นมีเศษซากแมลงติดอยู่นะคะ สายอาจจะดูระยงระยางนิดนึงนะคะ เพราะว่าต่อสายไปที่จุดตรง power bank นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือไฟไม่ดูดแน่นอน อันนี้น้องโบโบ มีน้องโซดา แล้วก็น้องกาแฟนอนอยู่ตรงนี้ ด้านขวามือก็จะมีไมโล มีมอคค่า แล้วก็มีชานมนะคะ นอนอยู่ อันนี้เดี๋ยวเก็บถาดอาหารไปวางตรงจุดล้างก่อนนะคะอันนี้จะทิ้งอาหารไว้กลางคืนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีน้องอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะคะ ตอนเช้าจะไม่กินอาหารค่ะ จะชอบหิวตอนเย็น เราก็จะให้อาหารตอนเย็นไว้ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวกล้องที่บอกนะคะ ว่าเอาไว้ติดข้างในดูในกรงนะคะ ตอนที่ปิดกรงไว้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ ที่เวลาเปิดประตูออกมาก็จะส่องออกไปด้านนอกแทนนะคะ แต่เวลาปิดประตูก็จะส่องด้านในค่ะ อันนี้ก็จะส่องภาพอยู่ประมาณช่วงนี้นะคะ บริเวณด้านนอกนะคะ เราก็จะวางถาดน้ำไว้1จุด อันนี้โบโบน่าจะหิวค่ะ กำลังเดินหาหญ้ากินนะคะ โบโบนี่ชอบขุดดินมากเลยค่ะตรงนี้หญ้าก็จะหล่อมแหลมนิดนึงนะคะ อันนี้ก็โอเลี้ยงกับโกโก้นะคะ โอเลี้ยงช่วงนี้เป็นช่วงผสมพันธุ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าทุกเช้าจะตามขี่โกโก้นะคะ ไม่ใช่ทุกเช้าสิ ทั้งวันเลยค่ะ เดินตามขี่ แต่ว่า2ตัวนี้ยังเด็กอยู่นะคะ แล้วตรงจุดบริเวณไหนที่โดนขุดนะคะ หญ้าก็จะตายหมดเลย ตรงนี้มีขึงแสลงไว้นิดนึงด้วยค่ะ พอหมุนออกไปนะคะ ก็จะเห็นว่าเราทำการทำหลังคาไว้บริเวณตรงนี้ เพราะว่าเราต้องการจะติดกล้อง2ตัวเอาไว้ส่องไปทางด้านขวามือตรงนั้นนะคะ บริเวณทางเดิม และอีกจุดหนึ่งก็คือส่องไปทางด้านซ้ายมือบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบบ้ากล้องมากนะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่า คือเวลาไปทำงานเราจะได้รู้ว่าเด็กแต่ละตัวอยู่ตรงไหนนะคะ เผื่อเวลาหาไม่เจอส่วนอันนี้กล้อง2ตัวนี้ก็คือต่อเข้ากับตัว power bank เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นกล่องใส่กันน้ำนะคะ กันฝนตก แต่ว่ากล้องทั้ง2ตัวก็คือกันน้ำทั้งคู่นะคะ เป็นกล้องสามารถใช้โซลาร์เซลล์เสียบก็ได้นะคะ หรือจะเสียบต่อเข้ากับ power bank ก็ได้นะคะ แต่เนื่องจากตอนนี้เหมือนกล้องแบตน่าจะยังเต็มอยู่นะคะ power bank มันก็เลยขึ้นว่าเต็ม100นะคะ คือกล้องมันมีแบตในตัวด้วยนะคะ แต่ว่าสองตัวนี้นะคะ จะมีกล้องตัวเดียวนะคะ ที่จะทำเสียบ power bank ไว้ ซึ่งถ้าเกิดช่วงที่แดดออกดีๆนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสาย เข้ากับตัวโซลาร์เซลล์แล้วก็ ให้มันดึงพลังงานจากแสงอาทิตย์มาแทนตัว power bank นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ก็เลย เสียบ power bank ไว้ก่อนนะคะ ตอนกลางคืนก็จะเสียบ power bank ทิ้งไว้เลยค่ะ เพื่อให้มันชาร์จแบตไว้ให้เต็มเสมอ อันนี้ก็จะมีน้องลาเต้มาเล็มหญ้าอยู่บริเวณนี้นะคะ น้องก็จะชอบเล็มหญ้าอยู่ตรงที่เดิมๆซ้ำๆนะคะ มันก็เลยจะแหว่ง เฉพาะจุดที่น้องชอบไปเดินกินนะคะ ตัดภาพมาที่น้องโบโบแป๊บหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าน้องโบโบเหมือนกำลังจะขุดเพื่อวางไข่นะคะ ปกติเวลาเต่าจะวางไข่นะคะ เขาจะใช้ขาหลังในการขุดดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์บอกได้ว่าน้องกำลังจะไข่นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องเพิ่งไข่ไป6ใบนะคะ คราวนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นไข่ที่ยังตกค้างอยู่อะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าน้องจะไข่ออกมาได้กี่ใบค่ะ ตัดภาพมาที่ลาเต้ก่อนนะคะ เราจะมาป้อนดอกอัญชันให้กับลาเต้นะคะ จะได้ดูว่าลาเต้นี่ชอบกินขนาดไหนนะคะ บริเวณนี้ก็จะปลูกใบเสมาเอาไว้หั่นผสมกับอาหารเม็ดเพื่อให้เต่ากินนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถ้วยที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะเอามาผึ่งแดดไว้ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดล้างภาชนะแล้วก็ถาดวางอาหารทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูข้างหลังกันนะคะ ตรงทางเดินตรงนี้เราจะเปิดเดินตลอด ในช่วงเช้านะคะ เราจะไม่ได้ปิดแล้ว ตอนนี้ก็คือให้เต่าอยู่นอกบ้าน 100% เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ประตูรั้วตรงนี้นะคะ ที่ซื้อมาติดตั้งก็สามารถปิดได้ กรณีที่ไม่อยากให้น้องไปอยู่หลังบ้าน เราก็ปิดได้นะคะ แต่ถ้าเกิดวันไหนอยู่บ้านทั้งวัน เราก็จะเปิดประตูนี้ทิ้งไว้ค่ะ แต่ถ้าเกิดวันไหนเราไม่อยู่บ้านแล้วเราแบบเป็นห่วงเขาไม่อยากให้เขาไปอยู่ด้านหลัง กลัวแบบ มีแมวจรเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะกั้นไว้แค่ ครึ่งหน้ากับครึ่งด้านข้างพอนะคะ เพราะว่าด้านหลังมันอาจจะ มิดตาคนไปนิดนึง แต่จริงๆเราก็มีติดกล้องไว้นะคะ อยู่2จุดนะคะ จุดแรกก็คือตรงนี้ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นระบบที่สามารถต่อเข้ากับ ตัว power bank ได้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ชาร์จไฟกับ power bank ไว้ก่อนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ายังฟ้ายังไม่สว่างดีนะคะ แดดยังไม่มา ตรงนี้จะรกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็น ถุงพวกที่เก็บก้อนหินเอาไว้นะคะ เดิมทีบ้านเนี่ยปูด้วยหินค่ะ แต่เนื่องจากเลี้ยงเต่านะคะ ก็เลยตัดสินใจเก็บก้อนหินทั้งหมดขึ้นนะคะ เพราะว่าน้องสามารถกินเข้าไปได้ ตรงนี้ก็จะมีถาดน้ำอีก1จุด มีถังขยะค่ะ เอาไว้สำหรับคีบเวลาเจออุจจาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเก็บทำความสะอาด ตรงนี้ก็ ซื้อต้นล่ำซำมาปลูกไว้เผื่ออนาคตจะได้ร่มเงามากขึ้น ตรงนี้ก็จะมีจุดที่พักทำเป็นที่บังแดดให้นะคะ ด้านล่างก็จะมี วางตะแกรงขาวไว้ เพราะว่าเนื่องจากพื้นกระเบื้องเป็นสีดำนะคะ มันจะค่อนข้างร้อนนิดนึง ก็เลย เอามาวางตะแกรงไว้เผื่อน้องมาแอบหลับตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เพิ่งเอาต้นไม้มาลงนะคะ ก็จะเป็นต้นชบา 2 ต้น แล้วก็ต้นอัญชัน 1 ต้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกต้นไม้ที่เต่ากินได้นะคะ ต้นไหนที่ไม่ค่อยมั่นใจก็ไม่ให้ค่ะ ก็จะให้หลักๆก็คือมีชบาอัญชัน แล้วก็ หม่อนนะคะ หรือว่ามัลเบอรี่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพมุมกว้างของ บริเวณหลังบ้านนะคะ ประมาณนี้ หลังบ้านนี่กลางวันจะค่อนข้างร้อนหน่อยนะคะ แดดลงเต็มๆ ส่วนตรงนี้ก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เหมือนกัน เบื้องต้นตอนนี้ไม่อยากเจาะกำแพงบ้านในการติดกล้องค่ะ ก็เลยเอาเหล็กฉากที่เหลือค่ะ มาทำเป็นเสา แล้วก็เอากล้องติดไว้ตรงนี้ แล้วก็อย่างเหมือนเดิมค่ะ แดดยังไม่ออกค่ะ ก็เลยเสียบกับ power bank เอาไว้ก่อนนะคะ ชาร์จไฟไว้ก่อน กล้องรุ่นนี้นะคะ เป็นกล้องที่สามารถสำรองแบตเตอรี่ได้นะคะ มีแบตในตัวค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราเสียบ power bank ทิ้งไว้ มันก็เป็นการทำให้ กล้องมีแบตได้ในกรณีที่แดดไม่มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกครึ่งหนึ่งด้านหลัง อันนี้ไม่เปิดแล้วค่ะ เพราะว่าขี้เกียจเก็บก้อนหินแล้วค่ะ ก็คือปล่อยเลย อันนี้ก็กะว่าจะลงหญ้าอิสราเอลนะคะ หญ้าหวาน แล้วก็จะมีต้นมัลเบอรี่นะคะ เพิ่งเอามาลง ส่วนบ้านไม้3หลังนั้นก็คงไม่ได้ใช้แล้วนะคะ อันนี้เห็นน้องลาเต้นะคะ น้องลาเต้มาเดินสำรวจค่ะ ถ้าไงคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวสถานที่เลี้ยงเต่าบกของที่บ้านประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปที่จังหวัดราชบุรีนะคะ คงกลับมาอีกทีก็ค่ำๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าโบโบนะคะ จะออกไข่ออกมาได้กี่ฟองนะคะ น่าจะเป็นไข่ที่ตกค้างจากคราวที่แล้วนะคะ ถ้าไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ